วัดหนองอีไทย ตำบลสุขสวัสดิ์ อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษขอเชิญสาธุชนร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถวัดหนองอีไทย ทอดถวายในวันที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประธานอุปถัมภ์คุณพิพัฒน์ชัยไพบูลย์ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมคุณกมลพัฒน์ ปุงบางกระดี อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คุณพ่อปราศัย ปุงบางกระดี และครอบครัว กำหนดการ สิบเอ็ด ตุลาคม เก้านาฬิกา ตั้งกองกฐิน เปิดรับกองบุญตลอดทั้งวัน สิบเก้านาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ สมโภชกองกฐิน สิบสอง ตุลาคม เก้านาฬิกาเก้านาที ทอดกฐินสามัคคี รับพร เป็นอันเสร็จพิธี จึงขอบอกบุญ ขอเชิญชวน สาธุชน ท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถกองละ สามร้อย บาท เจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐิน เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระอธิการจำนง จรณธรรมโม เจ้าอาวาสวัดหนองอีไทย ศูนย์ เก้า สอง หก หก หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธกส เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า ชื่อบัญชีวัดหนองอีไทย ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถวัดหนองอีไทย ได้มหากุศลใหญ่